ฟิล์มไฮโดรเจลนะครับก็ยังเป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับที่หลายคนเนี่ยเลือกซื้อติดกันจนทุกวันนี้นะครับเพราะว่ามีราคาถูกนะครับติดตั้งง่ายนะครับแล้วก็มีสำหรับมือถือเกือบทุกรุ่นเลยนะครับมากกว่า แปดพัน โมเดลเลยครับซึ่งคลิปนี้นะครับผมนำของยี่ห้อ HI-SHIELD นะครับในชื่อที่ว่า Hydroshield นะครับเขาก็มีหลากหลายแบบที่วางเรียงอยู่บนโต๊ะผมนี่เลยนะครับซึ่งของเขาเนี่ยจะมีแบบไหนบ้างหน้าตาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะมานำเสนอให้ดูกันนะครับเดี๋ยวไปรับชมกันต่อได้เลยครับ ซึ่งยี่ห้อนี้นะครับเขาก็จะมีฟิล์มไฮโดรเจลอยู่ด้วยกัน สาม แบบครับแบบใสนะครับก็คือจะเน้นความคมชัดนะครับเหมือนไม่ได้ติดฟิล์มเลยแล้วก็มีแบบถนอมสายตานะครับตัดแสงฟ้าที่มันอันตรายต่อดวงตานะครับแล้วก็แบบด้านนะครับสำหรับคนที่เน้นการทัชสกรีนลื่นๆนะครับคนที่เล่นเกมบ่อยๆนะครับก็ทั้งสามแบบนี้นะครับเขาก็มีให้เราเลือกให้ตรงกับการใช้งานของเราเองเลยนะครับและก่อนที่ผมจะไปให้ดูวิธีการติดตั้งและการใช้งานของแต่ละแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมต้องขออธิบายก่อนนะครับว่าทำไมเราถึงต้องเลือกติดแบบฟิล์มไฮโดรเจลแบบนี้นะครับ ในตัวฟิล์มไฮโดรเจลนะครับเขาก็มีความบางถึง ศูนย์จุดหนึ่งสอง มิลลิเมตรเลยนะครับซึ่งก็มีความยืดหยุ่นนะครับมีความเหนียวนะครับแล้วก็เพิ่มชั้นเจลเพื่อลดแรงกระแทกได้ระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็เหมาะกับมือถือจอโค้งเลยนะครับ เพราะว่ามันสามารถที่จะติดลงกับขอบโค้งได้อย่างแนบสนิทอย่างสวยงามเลยนะครับ แต่ถามว่ามันดีกว่ากระจกยังไงนะครับ หลายคนมีคำถามแบบนี้กันเยอะมากเลยนะครับ ต้องอธิบายก่อนครับว่าในช่วงนี้เนี่ยมือถือจอโค้งเนี่ยออกมากันค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ถ้าหากใครที่เลือกฟิล์มกระจกทั่วไปเนี่ยมันจะมีการใช้งานที่สั้นมากเลยนะครับ เพราะว่าหลายคนเนี่ยพอใช้ใช้ไปเนี่ยมันก็หลุดเด้งออกมาง่าย หรืออาจจะเกิดฟองอากาศขึ้นมาง่ายในส่วนของขอบโค้งนะครับ แล้วก็หากที่จะเลือกซื้อฟิล์มที่มีราคาถูกเนี่ยบางทีเนี่ยฟิล์มกระจกเนี่ยเขาจะมีกาวแค่ตรงขอบนะครับ ตรงกลางเนี่ยเขาจะไม่มีกาวอะไรเลยทำให้การใช้งานเนี่ยทัชสกรีนลำบากทัชสกรีนติดบ้างไม่ติดบ้างหงุดหงิดอีกในการใช้งานนะครับหรือถ้าอาจจะเลือกฟิล์มกระจกแบบดีไปเลยเนี่ยก็จะต้องเป็นฟิล์มกระจก ยู วี ซึ่งจะเป็นประเภทที่หยอดกาวน้ำลงไปแล้วก็ฉายแสง ยู วี ตามไปด้วยนะครับซึ่งกลุ่มของฟิล์มกระจก ยู วี เนี่ยก็มีราคาที่ค่อนข้างสูงอยู่พอสมควรเลยนะครับหลายคนก็อาจจะสู้ไม่ไหวกับราคาฟิล์มกระจก ยู วี จึงทำให้มีฟิล์มไฮโดรเจลตัวนี้ออกมาเป็นทางเลือกสำหรับมือถือจอโค้งนะครับเพราะว่ามันสามารถที่จะติดได้แนบสนิทและใช้งานได้ยาวนานในราคาที่ประหยัดอยู่พอสมควรเลยครับ แล้วมันดีกว่าฟิล์มกระจกยังไงยังเป็นคำถามต่ออยู่ใช่ไหมครับก็ต้องบอกว่าตัวฟิล์มไฮโดรเจลเนี่ยมันมีความอ่อนกว่ากระจกเนี่ยแน่นอนนะครับแล้วก็ทนแรงกระแทกได้น้อยกว่าฟิล์มกระจกเนี่ยแน่นอนครับหลายคนนะครับอาจจะเห็นหลายคลิปที่เขามีการทดสอบการตกกระแทกระหว่างฟิล์มไฮโดรเจลกับฟิล์มกระจกให้ดูกันนะครับผมจะสรุปอย่างนี้ครับว่าตัวฟิล์มไฮโดรเจลเนี่ยมันก็มีจุดสูงสุดในการที่มันจะรับแรงกระแทกได้นะครับแต่ถ้าหากเทียบกันในระดับเดียวกันเนี่ยถ้าเป็นฟิล์มกระจกเนี่ยตกลงไปแล้วเนี่ยตัวฟิล์มกระจกมันอาจจะแตกร้าวได้นะครับมันก็ทำให้เราเนี่ยต้องซื้อเปลี่ยนฟิล์มใหม่ในทันที นะครับ แต่ตัวฟิล์มไฮโดรเจลเนี่ยมันก็จะไม่มีการแตกร้าวนี้เกิดขึ้น ซึ่งถ้าใครเนี่ยมองที่จะเลือกซื้อฟิล์มไฮโดรเจลเนี่ยนะครับ ก็จะต้องรักษาเครื่องมากขึ้นนิดนึงในการใช้งานนะครับ ก็จะสามารถที่จะใช้งานได้ยาวนานเลยทีเดียวครับ แล้วก็มาถึงวิธีการติดฟิล์มไฮโดรเจลของยี่ห้อ HI-SHIELD กันนะครับ ให้ดูก่อนนะครับว่าหน้าตาของฟิล์มไฮโดรเจลเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบนี้กันนะครับ พอแผ่นฟิล์มที่เราได้มานะครับ แกะออกมาเนี่ยนะครับ ตัวฟิล์มไฮโดรเจลเนี่ยนะครับเขาก็จะมีอยู่ด้วยกัน สาม ชั้นนะครับ ชั้นแรกเนี่ยมันจะเป็นชั้นที่คอยช่วยในการติดตั้งนะครับ มันจะคอยยึดจับกับหน้าจอไม่ให้มันเลื่อนไปไหนนะครับ แต่จากนั้นเนี่ยมันก็จะลอกไอ้แผ่นเนี้ยติดลงไปทีละด้านนะครับ ก็จะแบ่งครึ่งติดกันทีละด้านนะครับ แล้วก็ชั้นที่สองเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นชั้นไฮโดรเจลที่เราจะใช้งานเนี่ยแหละครับ ส่วนชั้นบนสุดมันก็จะเป็น liner ที่คอยคลุมตัวชั้นฟิล์มจริงอยู่นะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวฟิล์มใสนี่นะครับ ก็คือถ้าใครนี่ชอบความบางนะครับ ชอบจอใสคมชัดนะครับ ก็แนะนำเป็นแบบใสแบบนี้นะครับ และตัวนี้นะครับก็จะเป็นแบบรุ่น Blue Light Cut นะครับ ฟิล์มแบบถนอมสายตานะครับ ก็จะเหมาะกับคนที่เน้นอ่านหนังสือบนหน้าจอนานๆนะครับ หรือว่าดูหนังบนหน้าจอนานๆนะครับ ก็จะช่วยรักษาดวงตาของเราเนี่ยไม่ให้เกิดอันตรายในการจ้องมองกับหน้าจอนานๆนะครับ แล้วก็หากใครเนี่ยชอบเล่นเกมบ่อยๆนะครับ ก็แนะนำเป็นฟิล์มด้านครับ ฟิล์มของ HI-SHIELD เนี่ยดูเนียนมากเลยนะครับ ลดการเกิดรอยนิ้วมือได้ดีนะครับ แล้วก็ทัชลื่นได้อีกด้วยนะครับ แต่ฟิล์มเนี่ยอาจจะไม่ได้ชัดเท่ากับแบบใสนะครับ แต่ก็ไม่ได้ลดทอนแสงและสีไปมากเท่าไหร่ครับ มีมือถือไปแล้วนะครับ เขาก็มีของแท็บเล็ตให้ด้วยนะครับ ซึ่งตัวฟิล์มนะครับก็จะเป็นฟิล์มไฮโดรเจลแบบใสนะครับ ก็จะมีครอบคลุมแท็บเล็ตทุกยี่ห้อเลยนะครับ สามารถที่จะสั่งได้ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังของเครื่องเลยนะครับ โดยเฉพาะ iPad หรือจะเป็น Galaxy ต่างๆนะครับ ซึ่งวิธีการติดตั้งเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ต่างจากมือถือเลยนะครับ เพียงแต่ว่าตัวแผ่นฟิล์มเนี่ยเขาจะใหญ่กว่าเท่านั้นเองนะครับ หากใครที่ซื้อไปติดตั้งเองเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ที่จะเหมาะสมกับการติดฟิล์มขนาดใหญ่เนี่ยแถมไปให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีกลุ่มของเกมเมอร์เหมือนกันนะครับสำหรับเครื่องเล่นเกมอย่างเช่นของ Nintendo นะครับก็มีสั่งตัดด้วยเหมือนกันครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ มาพูดถึงในเรื่องของการกันรอยก่อนนะครับของฟิล์มไฮโดรเจลเนี่ยทั้ง สาม แบบเนี่ยนะครับเมื่อเจอกับของแข็งเนี่ยอย่างเช่นพวกเหรียญกุญแจหรือเล็บมือนะครับที่เราใช้งานหรือจิกแรงๆเนี่ยก็อาจจะเป็นร่องรอยได้ง่ายอยู่นะครับแต่ก็ตัวฟิล์มไฮโดรเจลเขาเองเนี่ยมันก็มีการคืนสภาพที่มันจะกลับมาเรียบเนียนได้นะครับแต่ว่ามันก็ใช้เวลานานอยู่ ซึ่งสำหรับคนที่ใช้ปากกาด้วยเนี่ยที่ใช้จดบนมือถืออยู่บ่อยๆนะครับตัวฟิล์มไฮโดรเจลเนี่ยมันก็อาจจะเกิดร่องรอยและคืนสภาพได้ไม่ทันกับการใช้งานของเรานะครับมันก็จะเป็นรอยอยู่ตลอดเวลานะครับซึ่ง HI-SHIELD เนี่ยนะครับเขาก็มีไฮไลท์อีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมยังไม่ได้เอ่ยมาตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับ เป็นตัวที่อัปเกรดขึ้นมา ซึ่งมันจะเหมาะกับคนที่ใช้เขียนปากกาบนหน้าจออยู่ตลอดเวลาอาจจะรำคาญในเรื่องของการเกิดรอย ซึ่งตัวนี้นะครับเขาก็จะเป็นฟิล์มไฮโดรเจลที่ชื่อว่า Anti Shock นะครับ เป็นรุ่น Nano Self Healing นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมมองว่าเหมาะสมกับคนที่ใช้ปากกาบนหน้าจออยู่ตลอดเวลานะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาก็ชูจุดในการคืนตัวจากร่องรอยลึกที่โดนของแข็งเจาะลงไปนะครับเขาก็จะมีการคืนตัวที่รวดเร็วภายใน สองถึงสาม นาทีเองนะครับ ซึ่งจากการทดสอบเนี่ยผมก็ได้ทดสอบลองเอาของแข็งเนี่ยเจาะเข้าไปนะครับ ซึ่งก็เห็นว่าเมื่อผมออกแรงเจาะลงไปเนี่ยพอผมเอาของแข็งเนี่ยออกมาเนี่ยนะครับตัวฟิล์มเนี่ยเขาก็มีการคืนตัวได้ดีมากเลยนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าตัวฟิล์มเนี่ยเขาจะไม่มีความย้วยเกิดขึ้นเลยนะครับ ผมเจาะเอาของแข็งเจาะลงไปแรงๆแล้วเนี่ยเจาะไปกี่ครั้งกี่ครั้งนะครับตัวฟิล์มมันก็ไม่ย้วยเลยนะครับ ซึ่งก็ชัดเจนเลยครับว่าตัวนี้เนี่ยเขาเพิ่มความทนทานความเหนียวได้ดีมากขึ้นจริงๆครับก็เหมาะกับคนที่ชอบใช้ปากกาบนหน้าจอมือถือนะครับ ก็จะไม่มีร่องรอยให้รบกวนสายตาอีกต่อไปครับ ปิดท้ายกันด้วยฟิล์มไฮโดรเจลที่เป็นลวดลายสำหรับการตกแต่งหลังเครื่องนะครับเขาก็มีอยู่ สอง ลายด้วยกันนะครับ ลายหนึ่งเนี่ยเขาจะชื่อว่า Diamond Sand นะครับก็มันก็จะเป็นเหมือนผิวเม็ดทรายนะครับ มีความสะท้อนฟุ้งฟิ้งสวยงามนะครับ และอีกลายหนึ่งนะครับเขาก็จะมีชื่อว่า Big Circle นะครับ ซึ่งตัวลวดลายเนี่ยมันจะเหมือนรวงผึ้งนะครับ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมชอบลายแบบนี้มากเลยนะครับ มันจะขึ้นอยู่กับตัวหลังเครื่องมือถือที่สะท้อนออกมาเนี่ยนะครับ ก็ทำให้หลังเครื่องของเราเนี่ยสวยงามขึ้นมาทันทีเลยนะครับก็มีจัดจำหน่ายอยู่ด้วยกันทั้งมือถือแล้วก็แท็บเล็ตเลยนะครับ สามารถที่จะเลือกสั่งตัดได้เลยนะครับ ซึ่งตัวแผ่นฟิล์มไฮโดรเจลตัวนี้นะครับ ก็สามารถที่จะสั่งตัดแบบฟิล์มแบบรอบเครื่อง หรือจะแบบหลังเครื่องอย่างเดียวก็ได้นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับทั้งหมดที่ผมได้นำมาให้ดูกันนะครับสำหรับฟิล์มไฮโดรเจลของยี่ห้อ HI-SHIELD นะครับว่าเขามีแบบไหนกันบ้างนะครับ ซึ่งหากใครสนใจฟิล์มไฮโดรเจลของยี่ห้อ HI-SHIELD นะครับก็สามารถไปที่ตัวแทนจำหน่ายของ HI-SHIELD ได้ทุกที่เลยนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับหากใครชอบใจนะครับก็ขอกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ในคลิปต่อๆไปนะครับหากมีอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับฟิล์มกันรอยมือถือ หรือนวัตกรรมอะไรใหม่ๆเนี่ยผมก็จะเอามานำเสนอ แล้วก็วิธีการใช้งานเนี่ยให้ลูกค้าได้ดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ